UBG ได้มีการปรับ balance นะครับผมในวันที่ 19 ธันวาคมปี 2023 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะมีสไตล์ไหนที่โดน nerf บ้างนะครับ ต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสนะครับผมใครที่อยากสะสมเข็มกลัดไพ่ป๊อกคริสต์มาส Edition นะครับผมจำกัดแค่ 50 ชุดเท่านั้นติดกระเป๋าก็เท่นะครับหรือจะสะสมก็ได้นะครับผมใครที่มีเข็มกลัดรุ่นนี้นะครับผมจะทำให้เล่นแมพมวยเก่งขึ้น 20% นะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ Freedom นะครับผมมาไม่ถึงอาทิตย์ก็โดน buff แล้วนะครับผม buff ในเรื่องของการ์ดนะครับทั้ง 3 โหมดเลย แล้วก็ในโหมด Smash นะครับผมถูก buff ในเรื่องของ M1 นะครับคิมูระนะครับผมเปลี่ยนแปลง effect slow นะครับผมสถานะ slow จะลดลงเร็วขึ้นนะครับต่อให้บล็อกนะครับผมก็ยังมีผล effect slow อยู่นะครับแต่ไม่ทำให้แย่ลงนะครับยังคงมีการชะลอเหมือนเดิม แล้วก็ M1 นะครับถูก buff ด้วยนะครับผมต่อมาเป็น Ghost นะครับหมัด M1 ถูก buff damage เล็กน้อยนะครับ Hitman นะครับผมการ Dash นะครับจะใช้ Stamina มากขึ้นนะครับการที่จะพยายามทำ Perfect Dodge ก็จะมีความเสี่ยงมากขึ้นนะครับ Hello ใช้ Stamina น้อยลงนะครับสำหรับการโจมตีและการ Dash นะครับ Trickster นะครับการโจมตีแบบสแปมนะครับมีผลกระทบน้อยมากขึ้นนะครับ Long Guard นะครับลด damage ของ M1 ลงนะครับแล้วก็ nerf ระยะหมัดด้วยนะครับ Slugger นะครับ buff damage M1 M2 นะครับแต่ไม่เพิ่มความเสียหายของการเจาะการ์ดนะครับเนื้อหาทั้งหมดนะครับหากแปลถูกผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมหากใครมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถพิมพ์บอกไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์อะไรแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับพี่ไปป๊อกต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ